ตรงนี้นะครับก็จะเห็นว่าก็จะเป็นภาพ ที่ลอกมาจากตัวจิตรกรรม วัดภูมินทร์เช่นกันนะครับกลุ่มกลุ่มภาพนี้ก็จะเป็นกลุ่มภาพใหญ่นะครับที่มีองค์ประกอบของชายและหญิงนะครับมีการปฏิสัมพันธ์กันนะครับ ซึ่งการปฏิสัมพันธ์ของกลุ่มชายกับกลุ่มหญิงกลุ่มนี้ก็มี ชายหญิงคู่หนึ่งที่เขาเขาเรียกว่าดวลบุหรี่กัน <laughs> ซึ่งก็แสดงอากัปกิริยาแล้วก็สัญลักษณ์วิถีความเป็นพื้นถิ่น ที่รสนิยมในการดูดบุหรี่ในยุคยุคนั้นนะครับทั้งชายและหญิงก็ถือว่าเป็นเรื่องปกตินะครับที่จะมีการดูดบุหรี่แล้วก็มีการต่อบุหรี่กันอย่างนี้นะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องการทอดทอดสัมพันธไมตรีที่ดีต่อกันระหว่างชายและหญิงนะครับจะเป็นความรักหนุ่มสาวหรือจีบกันหรืออะไรก็แล้วแต่อันนี้นี่คือลักษณะหนึ่งที่มันแสดงออกมาเฉพาะในภาพสกุลช่างน่านซึ่งมันแสดงความเป็นวิถีท้องถิ่นดังนั้นความสนุกทางการเขียนภาพแล้วก็การจัดองค์ประกอบจึงเป็นเป็นเรื่องที่เป็นสาระสำคัญในการมองแล้วก็ทดลองในการฝึกเขียนในในจิตรกรรมสกุลช่างน่านนะครับภาพที่อยู่ด้านหลังของผมนะครับ เป็นภาพที่ลอกมามาจากตัวจิตรกรรม ปางสายญาติเนาะวัดหนองบัวใช่ไหมครับซึ่งถ้าใครไปวัดหนองบัวก็จะเห็นว่าเป็นภาพ จิตรกรรมที่วัดหนองบัวซึ่งก็ก็พยายามจะให้ทุกทุกท่านได้เห็นว่าการนำเอาองค์ประกอบของภาพเหล่านี้มาสู่การจัดองค์ประกอบภาพรวมของภาพวาดมันก็จะทำให้ภาพนั้นมีความสมบูรณ์มากขึ้นนะครับแต่อันนี้ก็เป็นทักษะชั้นชั้นสูงขึ้นมาอีกชั้นหนึ่งละในการในการฝึกเขียนนะครับ จากนั้นบทเรียนของการเรียนรู้นะครับในเรื่องของงานสกุลช่างน่านนะครับก็คงจะต้องให้ผู้เรียนนะครับได้ได้ทดลองผลิตซ้ำหรือทำซ้ำอยู่หลายครั้งนะครับตั้งแต่ขั้นตอนที่หนึ่งเลยนะครับตั้งแต่องค์ประกอบของลายเส้นทั้งหมด นะครับซึ่งจะต้องมีการฝึกฝนทำซ้ำอย่างต่อเนื่องมันก็จะเกิดความชัดนะครับควรแม่น ในการที่จะสร้างสรรค์งานนะครับ แล้วก็อาจจะเลือกการเรียนรู้โดยการลอกลายนะครับจากภาพต้นแบบนะครับไม่ว่าจะจะได้มาจากโปสเตอร์ไปถ่ายรูปมาเองหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับทุกท่านก็จะเห็นว่ากระบวนการลอกลายเหล่านั้นมา ฝึกมันก็จะทำให้เราเข้าใจนะถึงกระบวนการสร้างสรรค์ ของคนที่เป็นสลาช่างในยุคโบราณที่เขาเขียนรูปนะครับซึ่งก็เป็นคุณค่าเฉพาะท้องถิ่นจริงๆ สุดท้ายแล้วก็คืออาจจะมาเรียนรู้เรื่องการจัดองค์ประกอบใหม่แบบนี้นะครับ ให้สนุก โดยใช้เทคนิคสมัยใหม่เข้าไป ใช้วิธีการ ที่ เราถนัดบางบางประการเอามาใส่อย่างเช่นบางคนอาจจะถนัดสีไม้ก็อาจจะลองใช้สีไม้ก็ได้นะครับบางคนอาจจะถนัดเป็นสีอะคริลิกเลยก็ลองดูนะครับซึ่งแต่ละเทคนิคของสีนะมันก็จะใช้แตกต่างกันออกไปนะครับแต่ว่า ในบทเรียนครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นพื้นฐานนะครับที่จะทำให้ผู้เรียนได้ได้ทดลอง ปฏิบัติแล้วก็ฝึกประสบการณ์ด้วยตัวเองนะครับก็หวังว่าจะได้นำเอาบทเรียนนี้ไป ไปเรียนรู้แล้วก็ฝึกทดลองผลิตซ้ำหวังว่าผู้เรียนนะครับจะนำเอาบทเรียนนะครับที่ได้จากกระบวนการเรียนรู้ทั้งหมดนะครับไปผลิตซ้ำเนาะนะครับบางทีแล้วการฝึกฝนนี้ก็จะต้องผลิตซ้ำนะครับก็คิดว่าจะเป็นการเรียนรู้เรื่องคุณค่าของจิตรกรรมสกุลช่างน่านซึ่งเป็นหนึ่งใน ความภาคภูมิภูมิใจของคนน่านแล้วก็หนึ่งในภูมิปัญญาที่อยากให้มีการส่งต่อนะครับแล้วก็สืบทอด ในคนรุ่นต่อไปนะครับก็คิดว่าบทเรียนนี้คงจะทำให้คนได้สนุกกับการเขียนรูปนะครับในจิตรกรรมสกุลช่างน่านนะครับครับสวัสดีครับ